คือถ้าพูดถึงเพื่อนอ่ะผมเชื่อนะทุกคนมีเพื่อนกันหมดแหละแต่นิสัยแต่ละคนก็แตกต่างกันไปนะครับแต่ในคลิปนี้ผมจะพามาดูความสามัคคีของพวกเรากันว่าพวกเรารักกันมากให้ความร่วมมือกันดีสุดๆขอยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมที่เราจะจำลองการเปิดร้าน Supermarket นะครับเกมนี้ชื่อว่า Supermarket Together คลิปนี้มันดูฟรีนะครับไม่ได้เสียตังค์สักบาทช่วยกันกดไลค์ให้ผมทีนะครับมันง่ายมากๆเลยนะอยากเห็นรูปอ่ะสามคนเป็นไงบ้างหน้าเหมือนกันเลย
กด F5
เฮ้ยอย่าหันหน้าดิ
กดไม่ได้
หันมาลอง
นี่ไงถ่ายดิ
ปึ๊บ
เฮ้ยถ่ายยังไง
โอ้โห
ไหนดูดิ
ตายยัง
อืม
เออตายไปเหี้ย
ถ่ายช้า
กดไปที่เออ
เอาล่ะทุกคนนี่คือเราจะเปิดร้านวันแรกนะนี่คือร้าน Supermarket ของเราเปิดวันแรกทำงานกันดีๆเข้าใจไหมอย่าทำให้ขาดทุนนะจ๊ะรายงานตัวครับชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อเชฟเอียนครับ
เชฟเอียนดูหน้าดิ ดูหน้าดิ ตกลงชื่ออะไรครับ
ชื่อพีครับ
ชื่อพีคนนี้นะ
ชื่อโถครับเอ้
เอ้ย
ย
กูหมั่นไส้
ตีกูทำนี้
ปิว
ทำไ
เอ้ยเอ้ย
ไปแล้ว
มต้องชื่อถูกอะ
ปิวไปแล้ว
เปลี่ยนชื่อเลย
เฮ้ยอย่าตีกู
ต่อไปคนนี้ชื่ออะไรครับเนี่ยพนักงานอะไรครับ
ชิ ตักครับผม
อะไรแต่อะไร แต่อะไรลุงแม่ง
ดีๆโอเคครับมาวันนี้เราอยู่เกม Supermarket Together ครับคือเราต้องช่วยกันดูแลร้านเข้าใจไหมกูยิ้มทำไมวะเนี่ย
กลัวร้านจริง
แล้วคำถามคือ มันเล่นยังไง
ครับชอบ
คิดคำถามนานนี่เหี้ย
โอเค เฮ้ยอย่าตีกัน
ใจเย็น
โอเคทุกคนคือผมเล่นเป็นนิดนึงนะเพราะผมเล่น นิดเดียวอ่ะ มาดูแมวตัวนี้ก่อนตั้งชื่อให้แมวตัวนี้ก่อนถึงจะเข้าร้านได้
ต้องตั้งชื่อแมวด้วยเหรออยู่ไหนร้านอยู่ไหนวะ
ชื่อวัวดีไหมมันลายมันเป็นแมวลายวัว
ไม่ชื่อนีโอ
เอาร้านอยู่ไหนอ่ะ
โอ้ยใครหลงว่าอยู่นี่
ไม่ไม่ไม่
อ๋ออยู่นี่
ชื่อถุงแป้ง
มาทุกคนเนี่ยนี่คือร้านของเราเว้ยเห็นขวาบนไหมเขาบอกว่าให้ซื้อเชลฟ์กับซื้อไอที่วางของก่อนเดี๋ยวพี่ซื้อที่วางของให้ทุกคนรอแป๊บ ใช่อุ้ย อันนี้คือที่เช็คไอ้นี่อ๋อโอเคระวังเปลี่ยนที่ดี เปลี่ยนที่ดี
เป็นไม่เป็นไงวะ
นี่อ่ะ
สวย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  เฮ้ยนี่แหละนี่แหละเฮ้ยอย่าซื้อเยอะเก็บเงินมาซื้ออย่างอื่นด้วยโอเค เฮ้ยอย่าเยอะอย่าเยอะอย่าเยอะเดี๋ยวไม่มีตังค์ซื้อของอีกอย่าเยอะ
เรา ต้องโชว์ให้หน้าร้านด้วยต้องโชว์หน้าร้านให้แบบคนเขามองไงเออนี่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 
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยตังค์เหลือ 2,000 แล้วเฮ้ยฮัลโหล ไอ้เหี้ยกูว่าเจ๊ง
ยังไม่ทันเปิดก็จะเจ๊งแล้วอย่างเงี้ย
เฮ้ยมันเหลือ 2,000แล้วอย่าซื้อเยอะเห็นเงินไหมเงินมี 2,000
เออเฮ้ยตู้เย็นตู้เย็นตู้เย็นเราต้องมีตู้เย็นด้วย
เอ้ยพี่ซื้อเอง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 
โอเคโอเคต่อไปครับเราเสร็จแล้วใช่ไหมเรามากดอันมากดตรงนี้ดู
อ่า
เกล
กระดานเนี่ยอย่าตีกูอีห่านี่มากดตรงนี้
กระดานครับ
product order นี่กด
กระดาน
ตามนะ product order เห็น
Product Order
โอ
อ่า
ฝั่ง้ซ้ายมันเขียนว่า basic product อยู่อันนี้คือเราจะซื้อของอะไรใช่ปะ
Basic
เราจะเลือกซื้อพาสต้ามีน้ำเปล่าใครตีกันวะ
Product อ๋อ
พาสต้าน้ำเปล่าเกลืออะไรเงี้ยอ่ะซื้อมา
เราซื้อซอสมาเยอะ sugar เยอะๆ
ซื้อมาทำไมเยอะแยะ
honey
ผม กดซื้อให้ทัด
water bottle
ใส่ให้แล้วกันดูเงินด้วยเงินมี1,400นะ
เอาฮันนี่นี่ออก
เอามาอย่าง
แม่งเรื่องมากจังวะ
วาง
เฮ้ย
ไอ้
ซื้อแล้ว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 
เฮ้ยเงินเหลือ24 ดอลทัสเฮ้ยนี่ไงมานอกบ้านทุกคนนี่นอกบ้าน
อ่านอกร้านหรือนอกบ้าน
ไหนไหนไหนโอ้เชี่ยมันหลุดโผล่มาจาก
นอกร้านโอเค โอ้โหมึงซื้ออะไรมา
ไปไหนวะ
ไหนวะเนี่ย
ไอ้ทัศมึงซื้อไปเยอะเนี่ย
ไหนอะ ตรงไหนวะ
แล้วมันโผล่มาจากไหนนะ
โอ้ยไอ้ทัศน์
นี่ไง
ของมึงแดกข้าวเยอะขนาดนี้อะน้องมึงหิวเหรอ
เจ๊ง
คนเรา
โอเคโอเคเอาหยิบของไปใส่เชลฟ์เลย
คนเราต้องกินข้าวเว้ย แล้วมันทิ้ง
ร้านขายของหรือโรงข้าวสารวะเนี่ยไอ้เหี้ยเยอะชิบหายเลย
ทุกคน เจ๊งแล้วมันเจ๊งแล้ว เนี่ยเอาของไปใส่ที่ล็อก
คนเราต้องการคาโบเยอะๆเว้ยต้อง
เอ้ย
สั่งพ่อมึงสั่งแต่ข้าวไอ้เหี้ย
กินข้าวคาโบ แป้ง
มีซีเรียลด้วยซีเรียล
เจ๊ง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 
แล้วข้าวมันอย่างเยอะเลยอ่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยกล่องเต็มถังขยะกล่องเต็มถังขยะทิ้งไม่ได้
โอ้ยข้าวไอ้ร้านเหี้ย
ใช่หรอ
อ๋อไม่ใช่
นี่ขายแต่ข้าว
ไม่ใช่ผมจะใส่ข้าวในเชียวไม่หมด
มึงขายน้ำมึงขายข้าวพร้อมหุงไง
Sugar <laughs> เรามาปรับราคากดไอ้เครื่องนี้เครื่องคิดเงิน
อืม
อืม
แล้วก็มาชี้ที่ของเนี่ยต้นทุนเราอันดูข้าวเนี่ยต้นทุนเรามัน$1 1.45ใช่ไหมแล้วก็เลื่อนลูกกิ้งเมาส์ขึ้นเราจะเท่าไหร่เรา
อืม
500,000
เอากำไรแต่ถ้าแพงมาก
2 ดอลลาร์
มันอาจจะไม่มีคนซื้อ$2ก็ได้อะถ้า$2คลิกซ้าย
บอกว่ามันแพงไป 1.80
ไหนเห็นป่ะตอนนี้มันเปลี่ยนเป็น2แล้วนั่นแหละ
เฮ้ย
เลือกราคาไปปรับราคาครับ
อ้าวมันเปลี่ยน
โอ้ย
มันเปลี่ยน
อ่าได้
น้ำเปล่า
ยังไงอ่ะ
ลูกกิ้งเมาส์ขึ้น
น้ำเปล่า $1
เปลี่ยนยังไงอ่ะ
ลูกกิ้งเมาส์ลูกกิ้งเมาส์
ถึงเวลาเปิดร้านแล้ว
โอเคถ้าเปิดร้านเราต้องแบ่งหน้าที่กันไว้คนหนึ่งต้องแบบมันก็ต้องมีคนคิดตังค์
อ้าว
ที่คิดตังค์มีอันเดียวเอง
<laughs> ชิบหายละ
มันซื้อไปหมดแล้ว
ไอ้ทัศน์มึงเก่ง
ใครจะคิด
ว่า
คณิต
ตังค์ดี
แล้วคนอื่นทำอะไรสวัสดีลูกค้าสวัสดีสวัสดี
นั่นดิ
เอาเปิด
ลากลูกค้าไงลากลูกค้า
แล้วเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
ไปแล้ว
เปิดแล้ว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 
นี่
ผัดกันคิดตังค์ก็ได้
ร้านเปิดแล้วค่ะ
ไปเรียกลูกค้าเรียกลูกค้าเรียกลูกค้าร้านเปิดแล้วครับนี่ร้านเปิดแล้วครับ
เอางี้คือ
ร้านเปิดแล้วเปิดแล้ว
ร้านเปิดแล้วเอ้
อย่าต
เปิดแล้
ี
ย
วเข้ามาเข้ามา เข้าร้านมาไอสัตว์
เดี๋ยวลูกค้าไม่เข้า
ร้านเปิดแล้ว
เป็นอะไร
มึงอย่าตีกู
ครับ
เปิด เปิดร้านแล้ว
เอ๊ะแล้วพนักงานยืนงงๆกัน4 คน
ข้าวมันแพงไปเฮียข้าวไม่ตั้ง
เออ
ใช่หรอ
เยอะมันขาย1.88
ใช่หรอ ดูมันจะขึ้นข้อความบอกมันจะบอกว่าแพงอะไรเงี้ย มันแพงเกิน 1.6 ไป 1.6
นี่ 1.50
1.65 ไป
มาซื้อได้แล้วยังครับมาซื้อกันมาซื้อกันเยอะๆนะเอ้าอีชะนีนี่มันเดินออกเฮ้ยอ๋อมันไปไหนแล้วอ๋อยัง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 
อย่าด่าลูกค้า
ไอ้แก
นี่ไงเห็นไหมมันให้ขอิงมาแล้วเห็นไหมนี่ดูนี่ดูตรงนี้ดูตรงเคาน์เตอร์เห็นป่ะกดคลิกซ้าย
มึงซื้อด อ่ะ
กดคลิกซ้ายลองกดดิ
ไอ้เหี้ยกูทิ้งเครื่องก่อน
อ่า
โถกด
อ่ะคลิกซ้าย
คลิกซ้าย
โอ้ยมันมีคนบอกน้ำตาลแพงเกิน
เห็นบัตรไหมกดบัตรมันราคาเท่าไหร่
น้ำตาลถูกสุดแล้วเนี่ย
เก้า เก้าเอ้ย
9.26 พิมพ์ไป
ไอ้เหี้ยมึงเงียบๆนี่กูกำลังจ่ายเงิน
9.26
เอ้ยน้ำตาลแพงเกินน้ำตาลแพงเก
ลูกค้าอยู่
ปรับิราคาปรับราคาปรับราคา
น
เฮ้ย
วุ่นวายจัง
มึงซื้อพาสต้าเหี้ยอะไร6 อันน้ำเปล่าอันเดียวเองเหรอ
ไปโถเก็บอันนี้มันเป็นเงินสดมึงดูเราต้องทอน 8.20 เแบงก์อ่ะทำให้มัน
โอ้โห
8.20 ถ้า
ร้านอะไรวะเนี่ย
หนึ่งสอง
อย่าทอนเกินถ้าทอนเกินขาดทุน
สาม จุด อ๋อนี่ไงเอาเกินมา2 เหรียญเอาช่างแม่งนะ
โอ้คนต่อแถวเยอะเลยไอ้ทาร์ตราคาตลาดมัน1 ดอลแต่มึงขาย 0.84 มันขาดทุนสิ
ไหน
โอ้ยไอ้
โอ้ย
โถ
ทาร์ตไอ้
มันขาดทุน
อะไรลูกค้าใช้เงินสดเหรอ
เราไปชุบโปรโมชั่นเปิดร้านใหม่ไง
อะไรเนี่ย
ไอ้เนี้ยลูกค้าจ่ายเงินเสร็จมึงตีแม่งดิกูหมั่นไส้นะ
เออ
ใครขายเลย
แม่งไม่ใช้บัตร
ไม่ใช้บาทไม่ใช้บาท
เนี่ย
อ่ะอ่ะเออสักที
7.44
เฮ้ยมีคนขโมยของมีคนขโมยของมีคนขโมยของ
เออคือขโมยของ
เฮ้ยขโมย
มีคนขโมยของ
เฮ้ยเก็บกูขโมยของได้หรอ
ไอ้แก่นี่เออ
ไอ้ขโมยของไอ้สัส
เฮ้ยทำไมตรงนี้มีช้างด้วยอ่ะเอาเข้าไม่ได้
ขโมยของขอทำบ้าง หลบครับผมขอทำบ้างครับ ดู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้
เดี๋ยว โอ้
พูดมาก
แก่นี่ขโมยของ
ยอย่าตี
มึงอ่ะ
ไอ้แก่นี่ขโมยของไอ้แก่นี่ขโมยของไอ้
กูอย่าตีกู
อ่ะ
ไอ้ลุมดิลุม
แก่นี่ขโมยของ
เออ
แม่งดิเอาตีกู
ไอ้แก่นี่ขโมยของไอ้นี่แก่
แพงกว่า
นี่ครับเงินทอนครับลูกค้า
ไอ้เหี้ยแก่ขโมยของไอ้เหี้ยงานไม่ทำมึงขโมยของทำไม ทัดมาดูนี่ดิมันเอาไม้กวาดร้านได้มันดูนี่มันดูนี่
ไหนไหนไหน
นี่ข้างหลังข้างหลัง
ไหนไหน
มึงจะทำอะไร
โอ้ยควาย
มึงจะทำอะไรมึงจะทำอะไร
มันขี่ด้วยนะไม้กวาดมันขี่ได้ด้วยนะ
เออทัดไม้กวาดมันขี่ได้ด้วย
เอ้ยผมเบื่อแล้วมาเปลี่ยน
ไหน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 
เวรได้ไหมเปลี่ยนเวรได้ไหมเปลี่ยนเวรได้ไหม
เนี่ยเรา
โดนหลอกไอ้เหี้ย
โอ้ ทำไม
มาทำใครทำใครทำ
มาผมทำ
มาเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
เอ้ยใครไม้กวาดมาบังเนี่ย
แป๊บใครขายข้าว 0.1 ดอลน่ะไอ้ท้ามันขาดทุนไอ้เหี้ย
ไม่รู้เหมือนกัน มันเยอะเกินขายหมดไป
มันเยอะแล้ว
ไอ้ทัดมึงทำ
ข้าวอ่ะ
มันจะไม่ได้ตังค์
อะไร ทัด
ไอ้ท้าโอ้ย
เอ่ม
แล้วอะไร
ขาดทุนนะขอเพิ่มราคาหน่อย เฮ้ยมันจะมืดเหรอวะ
มันขาดทุนเพราะมึงอ่ะเฮ้ยบอกแต่
โอ้ย
เฮ้ยทัด
ไอ้นี่มันร้านขายไม้กวาดชัดๆเลยเนี่ย
ลองคิดตังค์ไหม
ได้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 
ลอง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 
ชิบหายแล้วทุกคน
แล้วไม้กวาดทำไมอยู่บนโต๊ะอ่ะออกไปก่อนอ่า อ่า
อ่ะกดที่บัตร โต๊ะ
บัตรไอ้ดอก
บัตรเพิ่มอ่ะกดบัตรอ่ะเห็นไหมมันเขียน
บัตรอ่า
5.81 เขียนไป 5.81 เป็นไรอ่ะไม้กวาดนะฮะ
โอ้ยโอ้ย
หาลูกค้ารอนาน
ห้าจุด
5.81 มันพิมพ์ยากขนาดนั้นเลยเหรอวะ
แปดแปด อ่าโอเคโอเค
ต่อ
เฮ้ยมีคนปล้น
อืม
โอ้ยโถมีคนปล้นของ
เฮ้ยไหนใครปล้น
ไหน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 
สองคนสองคน
ตีอะไร
ช่วยกัน
เฮ้ย
มึง
อ่า
ช่วยกันช่วยกันสองคน
ปล้นทำไมมึงปล้นทำไมมึงปล้นทำไม
สอง
มึงปล้นทำไมมึงไปทำ
จุดสามเจ็ด
ปล้นทำไมปล้นทำไม
ม่นน่ะ
โอ๊ย
ไหนไหนใครอีกไหนใครอีก
อ่า
ไอ้นี่ไอ้ขาวเนี่ยไอ้ขาวเนี่ยไอ้เสื้อขาว
โอ้ยไม่ใช่กูไม่ใช่กู
นี่เท่าไหร่
เอ้ยไอ้นี่ปล้น
3.70
เฮ้ย
คืน
มึงเป็นไรนะฮะโยนไม้กวาดจังเลย
คืนของ คืนของ
อย่า
เอ้ย
เมื่อกี้กูให้อะไรไปวะ
ทำไมปล้นเยอะจังอ่ะ
เอ้ยเอาไม้กวาดออกไปดิ ไม้กวาดมันมาจากไหนอ่ะ
โอ้ย
ไอ้โห
ใครขำเฮียเลยวะข้าไม่งไง
ทำทำไม
เอ้ย
มึงขำเลยนะฮะ
ไอ้เหี้ยกูไม่ไหว
เงินสดอีกแล้ว
เอาไว้กวาดออกไป
โอ้ย
เอาไป
มึงขำเฮียอะไรเนี่ย
เกะกะ
กูป้องกันไม่ได้เฮียกูเข้ารวม
อ่า
เอาคืนมา
เลยกันนะไอ้เฮีย
เอาคืนมา
เอาไป โอ้ยเยอะจังวะ
ไอ้ควาย
โอ้
เฮ้ย
ไอ้ควาย
บัตรเครดิต
อืม
เอ้าทุกคนทำไมฝั่งซ้ายเรามี
อ่า
เงินแค่หนึ่งทำไมมีแค่10เองอะ
อ้าว ทำไมมี10อ่ะทำไรอ่ะ
ต้องรอหมดวันก่อนปะ
ไม่เราต้อง
ไม่ใช่ดิ
กูโดนปล้นเหรอเราไปไหนขาดทุนนะ
Oh no ซื้อของ
ก็ไป จ่ายด้วยอะไรจ่ายด้วย
หรือทอนเงินเกิน
แล้วทำ
บัตรเครดิต
ทอนเงินเกินเปล่า
เอ้ยไอ้ทัศน์มึงทอนเงินเกินไปเนี่ย
ทอนเงินเกินเปล่า
บ้าไม่เคย
กูว่าใช่ไว้ถ้าทอนเงินเกินไอ้เหี้ย
ไม่ ไอ้ทัศน์ทำไมเงินมันเหลือแค่นี้
ไม่
ทัศน์
ไม่เคยทอนเกิน
น้ำเสียง
กดแบงค์ร้อย
ตอนแรกเงิน
นี้
ดอลลาร์ไปอ่ะ
300 ดอลไม่ใช่เหรอทำไมมันเหลือ
100 ดอลลาร์เหี้ยอะไรมันบอกว่ากด
น้ำเสียงนี้
กดแบงค์ร้อย
มัน
ไอ้แบงค์ร้อยดอลลาร์ไปอ่ะ
น้ำเสียงอย่างนี้
มึงกด100
โอ้
ดอลทำเหี้ยแต่กูว่าแล้วทำไมเงินหาย
ย เราไม่มีเงินแล้วนะเราไม่มีเงินแล้ว
เฮ้ย ของมันแพงมึงก็อย่าบ่น
ไอ้เหี้ย
เอ้ย นี่ร้าน Supermarket หรือสวัสดิการรัฐเนี่ย แจกเงิน
พวกกูให้เงินเยอะกว่าดิจิตอลอีกไอ้เหี้ย
เออให้ เอาไปเลย
ไอ้ทัศน์มันเงิน
ไอ้ทัศ
ไอ้ทัศน์มันเกินเงินมันลดเนี่ยเห็นไหม
ไอ้ทัศเราจะไม่มีเงินซื้อของต่อไป
ใช่
ลูกค้าบ่น
ถ้ามันลบก็ไอ้ทัศน์ทอนเกิน กูว่าแล้วหายไปไหน 100 ดอลไอ้เหี้ย
เหี้ยตัวไอ้เหี้ย ดูตัวไอ้เหี้ยทัศสิมีแต่ไม้กวาดไอ้เหี้ย
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวมึงสังเกตที่ร้านเนี่ยเป็นซุปเปอร์ทัชตัวไหนเนี่ย
ใช่เหรอ
ซุปเปอร์
ร้านโดนเทคโอเวอร์
เออ
เจ้าของรถเทคโอเวอร์ไอ้เหี้ย
คือ กู
โอ้ยซุปเปอร์ทัศน์มาจากไหน
กูไม่สนร้านแล้วจะขาดกำไรขาดทุนกูเอาฮาแล้วไอ้เหี้ย
ช่างแม่งไอ้เหี้ย
ตอนนั้นขาดทุนครับร้านนี้เย
หมดแล้วลูกค้าหมดแล้วเย
ปิด้ร้านปิดร้านปิดร้าน
่
ไปร้านครับไปร้าน เนี่ยมาดูเดี๋ยวมันจะขึ้นว่าสรุปเราได้เท่าไหร่
งบกำไรขาดทุน
ไอ้เหี้ย
โอ
5,000
้
เอาไหม เปิดร้านเลยไหม
คนเปิดแล้วพี่
ไม่ได้แล้ว
เอาเปิดแล้วมา
เรา
หลบ
ต้องเพิ่มราคาให้ลูกค้านั้นได้ซื้อมากขึ้น
เอ้ยน้ำตาลหมดลูกค้าจะมาซื้อน้ำตาล
กูเพิ่งปรับเมื่อกี้มา
เมื่อวานเรา
ไม่มี มีใคร
เมื่อวานเราเป็นช่วงโปรโมชั่น
หมดอ่ะ เฮ้ยร้านเรากำลังวิกฤต
ทำไมอ่ะ
ลูกค้าบ่นเต็มเลยหาของไม่เจอ
กำลังกำลัง
มันไม่มีไงมันไม่มีคนซื้อมันไม่มีตังค์ซื้อของเนี่ย
ของหมด มัน ไม่มีตังค์สต็อกของพี่
อย่าเพิ่งกำลังเพิ่มราคาให้ลูกค้านั้นเมื่อวานเราได้ทำการให้
เสียงเป็นเฮียเสียงเป็นเฮียนะครับ
แจก เจ็บคอเจ็บคอ <coughs> เมื่อวานเราเพิ่มกำลังซื้อให้ลูกค้าเว้ยเราแจกเงินเพื่อเพิ่มกำลังซื้อให้ลูกค้าเพื่อให้วันนี้ลูกค้ากลับมาซื้อเราเว้ยนี่เป็นการ
ไม่มีมึงก็ไปซื้อร้านอื่น ไปซื้อร้านอื่น
ทัศน์มันไม่ซื้อข้าวมันบอกว่า
ตลาดแบบนี้ไง
พูดเฮียมึง
<laughs>
ไม่เข้าใจการตลาดเหรอเราแจกเงินลูกค้าไป
ทัศน์
กูไม่ได้
ลูกค้าม
เมื่อวานเพื่อที่จะให้ลูกค้า
เข้าใจการตลาดกูไม่เข้าใจมึงเนี่ยตอนเนี้ย
ันไม่มีคนซื้อมันเขียนว่าแพงเกินไปมันไม่ซื้อเอาลงพี่ทำไมร้านเงียบจังวะ
เพื่อให้ลูกค้ามีเงินซื้อวันนี้ <laughs>
เฮ้ยมาแล้ว ร้านเงียบจังวะ
ร้านมันรกมากเลย แล้ววันนี้ขายไม่ออกเลยลูกค้าไม่ซื้ออะไรเลย
อุ้ย
เดี๋ยวมาซื้อเราเพิ่งเปิดร้านใจเย็นใจเย็น
วันนี้ไม่ต้องหาขโมยเลยแบบลูกค้าไม่ซื้อของเลย
นี่ไอ้แท้
ไอ้แท้มาอีกแล้วไอ้แท้มาไงวะไอ้แท้ทุกคลิป
นะจ้าน้ำเยอะเลยนะจ้าซื้อกันเยอะเลยมาแพงแม่มึงเหรอ
กูไม่เห็นมันจะซื้อทั้งตัวเลยทัด
ซื้อสิ ซื้อว่ามึงใส่สูตรมามึงก็ซื้อสิเออ ซื้อมึงยังซื้อสูตรมึงได้เลย
เฮ้ยตำ
โอ้โหน้ำเปล่าพ่อมึง3 ดอลไอ้เหี้ย
เออมาเนี่ยหลบหลบหลบกูทำเอง น้ำอ่ะดูนะพอพวกเราปรับใช่ไหมมันจะรุ่งเรือง
ผมซื้อเปปเปอร์มินต์นะผมซื้อเปปเปอร์มินต์นะ
เออซื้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 อมาซื้อมา
มาแล้วเปปเปอร์มินต์เปปเปอร์มินต์มาแล้ว
เออเหลือ 8 บาท เลยจะได้ใส่ของใส่ของใส่ของมันจะได้เลิกบ่นกันสักที
เหลือ8 บาท ใส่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 
เปปเปอร์มินต์ไปไหนดีไปตรงนี้ตรงนี้
เฮ้ยมีคนซื้อข้าวแล้วเห็นไหม
ตรงนี้อะไรอ่ะ
เย้
เฮ้ยทำไมข้าวรู้สึกข้าวแพงวะ 1.7 แล้วกันอ่ะ
นี่โจรโจร
ทำไมเมืองเหี้ยนี่มันโจรเยอะจังวะ
หมด หมดยังหมดยัง ซุปเปอร์โถที่ร้านเปลี่ยนที่ร้านเปลี่ยนซุปเปอร์โถ
ซุปเปอร์
อะไรอ่ะ
ซุปเปอร์โถ
เฮ้ยโจโถได้ไงวะ
ยอมไหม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 
ไม่ยอมเว้ย
เฮ้ยกูเป็นบอดี้การ์ดดูโจรอยู่เนี่ยกูรักษาร้าน
เฮ้ย
เว้ย
ไอ้ทัศน์ทำไร แล้วมึงทอนเอ้าทอนอะไร
ทัด
เฮ้ยมีคนปล้น
ไอ้ทัศน์เงินหายไอ้มึงดูเงินเงินหาย
ไอพีจีทัดดิพีจีทัดไอ้ทัด
เงินหาย
เอ้ย
ทุกคน
เงินหายไอ้เหี้ยเงินหาย
แป๊บ นึง ตีโจรอยู่กูตีโจรอยู่แป๊บนึง
นี่คลิกแม่ง
โจรเยอะมาก
เอ้า
เลย
ไอ้โจรชุม
กูโดนหรอก
โจรชุมโจรเยอะมาก
พีตอนแรกมันมี100 กว่าดอลที่พีมันเราเหลือเราอยู่ตามของเราดี
โจรเยอะมาก ทำไมตาเรามันเหลือแค่นี้พี่
ไอ้ทัศน์ไปแย่งกูทอน
เอ้ย
<coughs> เข้ามาแล้ว
และซุปเปอร์โถเนี่ยกูจะ เทคโอเวอร์กิจการทิ้งแล้วก็กูจะไปเปิดอย่างอื่น
โหมึงดูทัศนคติอย่างนี้มึงยังจะรับมันเข้าทำงานอีกเหรอ
<laughs>
ไอ้ยังมีทัศนคติอย่างนี้มึงยังรับมันทำงานจริงเหรอ
ฉันไม่หาฉันเจอ black มึงจะกิน black tea ทำไมชาดำมึงจะกินทำไมอะไม่ต้องเจอมึงหรอกเฮียนี่
ดูชื่อร้านดิ
แดกที่อื่นไปแดกที่อื่น
ที่ร้านเปลี่ยนแล้วซุปเปอร์นน
ไปโดน
ไอ้ทัศน์มันจะเทคโอเวอร์กูไอ้ทัศน์มันจะ เครื่องคิดเงินไอ้ทัศน์จะคิดเงิน
ไอ้เงินหายโถ
ไอ้เงินเหลือศูนย์
ไอ้เหี้ย
ไอ้เงินเหลือศูนย์
เงินหายไป100 ดอล เอ๊ะเอ๊ะเรายืนมองหน้าร้านเอ๊ะอยากให้เห็นทัดดูแลร้านป่ะดูดิเลย
ศูนย์โน
ราคาบวกแล้วราคาบวกแล้วราคาบวก
นี่เงินเริ่มมาแล้ว
เอ๊ะ
แล้ว เฮ้ยทัดก็เก่งเหมือนกันนั้นเนี่ย
เว้ยแต่ดึกๆไม่มีโจรเลยฮะ
ไอ้โถไปเทคโอเวอร์ดิโถ ไปเทคโอเวอร์ดิ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
มันทอนกันแล้วมันทอนกันแล้วมันหายเป็น100 ดอล
ไอ้ขาดทุน เจ๊งวันนี้ล้มละลาย
อย่าเปิดกูไม่เปิดแล้ว
อย่าปิดร้านเลยไอ้เหี้ย
เออปิดร้านจริงปิดคลิปด้วยเว้ย